ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel วันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับห้ามพลาดนะคะ Ryan sunform นะคะ ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาดลำลูกกา คลองหก จังหวัดปทุมธานีค่ะ อย่าลืมไปให้กำลังใจสามหนุ่มนะคะ อาร์ เอส เอฟ นะคะ งานเริ่มนะคะ เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องๆกันเยอะๆนะคะ ไรอัล ซันฟอร์ม ตลาดบ้านฟ้าเลอมาดลำลูกกาคลองหก จังหวัดปทุมธานีค่ะ ต่อกันด้วยอัปเดตโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตเมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ หนึ่งเดือนผ่านฝัน สามวันเจอที่นี่ เกือบครึ่งปีแล้วไม่เคยมา แสบแท้ๆ นึกว่าแค่ซีมา เพิ่งซึ้งดีว่าอนิจจาทิงเจอ คืนนี้หลับฝันดี แฮชแท็ก ไรอัลกาจบัณฑิต ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ